สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับโบ้ไชยารีวิวพระเครื่อง วันนี้เป็น อี พี ยี่สิบสี่ จะมาคุยถึงเรื่อง สมเด็จปรกโพ สองพิมพ์สองเนื้อ วัดราชนัดดา กรุงเทพครับ ก่อนอื่นนี่ต้องเท้าความกันนิดนึงนะครับว่า เรายังมีความรู้เกี่ยวกับพระวัดราชนัดดาเนี่ยที่เป็นพระแบบขนาดแขวนคอเนี่ยน้อยมาก ข้อมูลในเน็ตก็ก๊อปก๊อปกันมาละครับ แต่พอตามไปเก็บจริงๆแล้วทำให้ผมได้เจอว่า พระปกโพเนี่ยมีสองเนื้อ แล้วก็มีสองพิมพ์ด้วยครับ องค์แรกเนี่ยเป็นพิมพ์เนื้อผงน้ำมันนะครับ เป็นปกโพเนื้อผงน้ำมัน เนื้อสีเหลืองเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ไม่ได้เป็นเนื้อที่เกิดจากการเก็บ วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ข้างแขนของท่านเนี่ยจะมีวงกลมๆสองวงนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตำแหน่งที่ผิวพระกระเทาะ ก็จะเห็นเลยว่าเป็นเนื้อผงน้ำมันจริงๆนะครับ ด้านล่างก็ขึ้นมาเป็นปื้นผงน้ำมัน คราวนี้เรามาดูภาพขยายด้านหน้า อันนี้ก็ยิ่งโคตรชัดเลยเห็นไหมครับ ด้านข้างของแขน มีจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่ต้องดูก็คือว่าฐานพระฐานใต้สุดเนี่ยนะครับ เป็นฐานทึบ คราวนี้เราข้ามไปดูอีกองค์หนึ่งบ้าง ปรกโพเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเนื้อผงขาว เป็นองค์นี้ครับ เอ่อ ถ้าดูคนละทีเนี่ยก็จะคล้ายกัน แต่ถ้าดูองค์ที่แล้วมาแล้วมาดูองค์นี้เลยก็จะเห็นแล้วครับว่าองค์นี้เป็นเนื้อสีขาว ไม่ได้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ แล้วก็ด้านข้างของแขนท่านก็ไม่มีวงกลมๆสองวงด้วย ส่วนฐานอันล่างสุดก็ไม่ได้เป็นฐานทึบนะครับ เป็นฐานแบบโปร่งมีช่องว่างอยู่นิดนึง ไปดูด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังก็ชี้ชัดนะครับว่าเป็นสีขาวล้วนเลยล่ะ ทีนี้จะยังไงกันต่อผมก็ไม่แน่ใจว่าองค์ไหนทำปีไหนนะ เพียงแต่อยากจะบอกกับทุกคนว่าก็ให้มีความรู้ตรงนี้ก็แล้วกัน ในการเลือกเช่าพระ จะได้ไม่งง ผมยังมั่นใจว่าเป็นพระแท้ทั้งสองพิมพ์นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของรูปองค์เหลืองนะ ที่อนุญาตให้ผมมาทำคลิป ส่วนองค์สีขาวเป็นพระผมเองครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้ สวัสดี